สวัสดีครับฟู <laughs> ท่านผู้ชมฉันร้องไห้ฉันโดนบูลลี่ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์โอเคฉันจะไม่ร้องไห้แล้ววันนี้เราอยู่ในโรงเรียนที่มีเด็กชายเสื้อดำตัวใหญ่ที่บูลลี่ฉัน ฉันจะหาวิธีออกจากโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้กับ ESCAPE SCHOOL BULLY Obby โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้ได้หรือเปล่าเราจะโดนเด็กชายบูลลี่คนนี้ตามบูลลี่เราไปอีกสักแค่ไหนกันฉันเกลียดแกเจ้าบูลลี่ที่มาบูลลี่ฉันแกชื่อบูลลี่แกก็มาบูลลี่ฉันอีกกันล่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะจัดการกับนายบูลลี่ได้หรือเปล่าสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ฉันโดนคนนี้บูลลี่นี่รูปแกแกชอบบูลลี่ฉันฉันจะออกจากโรงเรียนแห่งนี้ พวกแกก็โดนบูลลี่เหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นพวกเราออกจากโรงเรียนแห่งนี้ซะใช่ไหมพวกแกโอเคก่อนฉันจะหนีออกจากโรงเรียนโอ้ไม่ฉันเจอแกอีกแล้ว เฮ้ยมันจะตามเราท่านผู้ชมโอ้ไม่แกเป็นนักเรียนที่บูลลี่คนอื่นโอ้ไม่โอเคเฮ้ยรอดเออแกตามฉันไม่ได้หรอกแกตัวใหญ่แกขึ้นนี้ไม่ได้ ฉันเจอรูปแกอีกแล้วนะแกจะไล่บูลลี่ฉันไปถึงไหนโอเคเก็บตังค์ด้วยท่านผู้ชม โอ้ my god แกชอบบูลลี่ โอ้แกใช่ไหมเป็นคนมาตั้งน้ำไม่ในโรงเรียนแบบนี้นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาเราโดนบูลลี่พวกเราต้องออกจากโรงเรียนใช่ไหมแก นายผมสีน้ำเงินนาย เดี๋ยวเดี๋ยวนายมุดกำแพงทำไมโอเค ระวังหนามนะนาย นายไปดี นายไม่ไปเดี๋ยวเราไปเอง แล้วก็โอเคเปิดประตูไป โอ้ไม่ฉันเจอแขนของแก ท่านผู้ชมเราจะมาเก็บเงิน โอเค เฮ้ยเขาจะมาจับตัวเราบูลลี่ตัวเขาตัวใหญ่นะท่านผู้ชมเราระวังด้วยโอ้ อันนี้มันห้องอะไรกันเนี่ยทำไมมันดูหลอนๆจังเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหห้องดินสอยักษ์ โอ้ไม่บูลลี่แกอย่ามาทำฉันนะ ฉันจะออกจากโรงเรียนแห่งนี้โอเค แต่ห้องนี้มันน่ากลัวมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ my god อันนี้ช็อกใช่ไหมเนี่ยเราต้องกระโดดขึ้นช็อกยักษ์เกอ โอ้โห หวังว่าเขาจะตามมาไม่ได้นะท่านผู้ชมหวังว่าเราจะรอด ท่านผู้ชมรู้สึกว่าช็อกมันหายด้วยป่ะ เราหล่นเนอ โอ้ my god เอ้าแล้วฉันโอ้นี่ไงทางนี้โอเค โอ้ท่านผู้ชมบูลลี่เข้ามาบูลลี่เราอีกแล้ว แขนเขาท่านผู้ชมเขาจะตบหน้าเราโอ้ไม่ให้แกไม่ได้ตบหน้าฉันหรอก โอเคโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมแขนมันโผล่มาทางนี้อีกแล้วไม่ ฉันไม่ชอบแกเลยแกชอบแกล้งฉันโอ้ไม่เราเข้ามาเอ้าโอ้โหฉันตก <laughs> ฉันตกเฉย โอเคท่านผู้ชมเราเอาใหม่เว้ย โอ้ my god แกบูลลี่ฉันอีกแล้วดูแขนของแกดี เฮ้โอ้ตรงนี้เขาให้โดดด้วยว่าผมเดินมาเมื่อกี้โอ้ไม่ท่านผู้ชมระวังมือระวังมือ ตบตบตบตรงนี้โอเค โอ้ไม่ไปไหนต่อเนี่ย เอาโต๊ะเหรอ เอามาเรียงกันใช่ป่ะ อ๋อกด drop วาง แล้วก็ วาง กระโดดกระโดดขึ้นดิ อันนี้ก็เหมือนเอาโต๊ะมา drop เหมือนกัน ใช่ป่ะ สักสองตัวก็ยังดี วางไว้ที่กด drop นี่ไง เฮ้ยขึ้นได้ปะเนี่ยโอเคเอามาวางสี่ตัวละ มาแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวบูลลี่มาแล้ว เราต้องออกไปทางไหนเนี่ยเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนใช่ป่ะ โอ้ เกตามฉันมาสิมาเกตามฉันมาสิ เกตามฉันมาสิมาไม่ตามมาแกกลัวฉันเหรอวะตามมาดีวะฉันไม่กลัวแกหรอกฉันไม่กลัวแกหรอกพอละ <laughs> โอ้อันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ยทำไมมีลาวาด้วยเอ้าโอ้โหอะไร ทำไมท่านผู้ชม โรงเรียนอะไรมีลาวาด้วยน่ากลัวจังเลย โอ้ แต่แบบภาพสมจริงมากท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้บูลลี่เราจะเขาจะตามเรามาหาหรือเปล่าไม่รู้นะ โหอันนี้ท่านผู้ชม อันนี้โรงเรียนหรืออะไรเนี่ยโอ้อันนี้กระโดดสูงด้วยโอเค ไม่เป็นไรเรากระโดดได้อยู่แล้ว โอเค checkpoint ไปโอ้อันนี้โรงเรียนอะไรเดี๋ยวอันนี้มันโยกด้วยนี่หว่าท่านผู้ชม เฮ้ย มันบีบเข้าบีบออกด้วยนะเว้ยเฮ้ยเอ้า ท่านผู้ชมผมจะไปยังไงเนี่ยมันบีบเข้าบีบออกโอ้โหแล้วมีอะไรอีกด้านบน โอเคเราต้องรีบกระโดดหรือเปล่าเฮ้ยมันจะเข้าไปสุดแบบนี้เหรอเอามันเข้าไม่สุดนี่หว่าโอเคมันออกละ เนี่ยเราก็ฉวยโอกาสไปตอนมันออกโอเค โอ้โหแล้วด้านหน้าเราใบเลื่อยมรณะโอ้ โอเค อู้ โอ้โอเค โอ้โอเค โอ้ไม่ ออกมาดิ หวังว่าเราจะรอดใช่ไหมโอเค ฉันต้องมาเจออะไรบ้างวะเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกินโอ้ไม่ โอเคท่านผู้ชม ขึ้นดินสอยักษ์ไป อันนี้โรงเรียนหรืออะไรวะเนี่ยฉันรู้สึกร้อนแล้วเนี่ย โอ้ my god อูบูลลี่แกมาส่องหน้าฉันเลย น้ำมูกแกย้อย <laughs> สกปรก <laughs> โอเค กระโดดไป โอ้ทางลงมันมีแต่ลาวาเหลือเกินนะผู้ชม การที่เราจะหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้ทำไมมันยากลำบากเหลือเกินเฮ้ยอันนี้เราต้องโดดนี่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมกะจะขั้นเทพไงเมื่อกี้ นี่ไง เป็นไง โดดใส่นี่แล้วก็เป็นไงโอ้โหฝีมือระดับพระการกระโดดของฉัน เฮ้ยโอเคได้เฉย โอ้โหเมื่อไหร่เราจะรอดจากโรงเรียนแห่งนี้วะท่านผู้ชมวะ ฉันเจอโต๊ะกับลาวาบ่อยมาก บูลลี่แกเป็นคนทำภูเขาไฟระเบิดปะเนี่ยทำให้ลาวาไหลใส่โรงเรียนฮะ เฮ้ย โอเคท่านผู้ชม ผ่านละ โอ้นี่ดินสอยักษ์มันจะทิ่มแทงหัวเราโอ้ไม่ โอเคมันค่อยๆลงท่านผู้ชมเรากระโดด อุ้ย <laughs> เต็มหัวเลยเมื่อกี้ เราเดินข้ามได้นี่หว่าท่านผู้ชมไม่ต้องโดดก็ได้ผมนึกว่าตรงนี้เขาไม่ให้โดดเฮ้ย เกือบโดนหัว <laughs> โอเค โอ้โหโรงเรียนแห่งลาวาเฮ้ยท่านผู้ชมเราต้องเหยียบอันเนี้ย อู้ไม่ เราอยู่บนนี้นะท่านผู้ชมแต่เราต้องหลบลูกตุ้มอันเนี้ยท่านผู้ชมลูกตุ้มน้ำด้วยนะประเด็นนะเดี๋ยวเรารอหนังสือรอเรือมารับท่านผู้ชมหนังสือที่ลอยบนลาวาได้รู้สึกว่าโรงเรียนมันน่ากลัวจังเลยวะ นี่ไงมาแล้วเราต้องหลบให้ได้นะท่านผู้ชมนะโอเค มันจะเหวี่ยง โอเคมันจะเหวี่ยงมาใส่เรา เฮ้ย ฉันต้องอยู่ริมๆแบบนี้ได้ไหมมันน่าจะไม่โดนฉันท่านผู้ชมอยู่ริมๆตรงเนี้ยมันไม่โดนเรานะ เอ้าที่ผ่านมาไม่โดนอันสุดท้ายโดนได้ไง เอียงไป ไม่โดนกระโดดเอ้ยโอ้ผมรีบเฮ้ย ไม่โดน แล้วหอดแล้วโอ้โหอะไรวะอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ไม่ลังแสงสีฟ้าฉันไม่กลัวแกหรอกฉันจะผ่านแกแบบง่ายได้ หรือเปล่าหรือไม่ง่าย <laughs> ง่ายเฉย เฮ้ยเลเซอร์แกจะกลับมาใช่ไหมฉันรู้ฮันแน่นั่นแน่แกจะกลับมาฉันก็จะกดปุ่มแดงแล้วไปไหนต่อวะ กดแล้วเนี่ย ฉันก็กดปุ่มแดงแล้วนั่นนะ อ๋อมาเปิดประตูตรงนี้โอเค ลาวาอีกเลยเหรอโอ้โอ้โหมันเด้งเหลือเกิน ฉันชอบอะไรที่มันเด้งเด้งดึงดึงดังดังแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหเกือบโดดไม่ถึง โอ้บูลลี่แกทำลูกศรชี้ให้ฉันหนีแล้วเนี่ย เฮ้ยบูลลี่เขาจะโผล่ขึ้นตามนี้เขาบอกเมื่อกี้เห็นไหมบูลลี่มาแล้วแล้วกดปุ่ม แล้วก็เข้าประตู เฮ้ยกดปุ่มไหนบ้างอ่ะ บูลลี่ตามฉันมาแล้วท่านผู้ชม กด3ปุ่มหรือเปล่าบูลลี่ เฮ้ยบูลลี่ตามฉันมาแล้ว <laughs> แกตามฉันไม่ได้หรอโอ้เก็บตังก่อนสวัสดีนูบ <laughs> ขอให้แกหาทางออกให้ได้เร็วๆนะนูบ <laughs> โอเคแล้วก็โดดลงไปตรงนี้ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำมาเราก็มาเจอลาวาอีกแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฉันวิ่งเร็วเนี่ยโอเคฉันชอบการวิ่งเร็วโอเค โอ้ โอ้ไม่ ไม่โอเค โอ้ไม่ถึงโอเคผ่านตรงนั้นมาละ กระโดดไป กระโดดกระโดดเฮ้ยเฮ้ย โค้งโค้งโค้งโอ้อันนี้มันถี่กันนะผู้ชมไม่ต้องรีบค่อยๆไปโอเค ถึงนี้ละค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเค ค่อยๆไปโอ้โอ้โอเคโอ้ ทำไมมันไกลจังเลย โอ้ฉันเจออุปสรรคด้านหน้าแล้วฉันรู้สึกท้อแท้เหลือเกินลูกบาสยักษ์ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยลูกบาสยักษ์โอ้ไม่ โอ้ลูกบาสอันนี้อะไรเนี่ย โอเคฉันก็หาทางออกน่าจะได้แล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็คือ เอ้า บูลลี่แกมารอฉันอยู่นี่เหรอตอนนี้แกได้อัปเกรดร่างกายตัวเองมาแล้วใช่ไหมตอนนี้แกต้องมาต่อสู้กับฉันนี่ บูลลี่แกโดนฉันแกล้งคืนแล้วหลังจากที่แกแกล้งมาแกแกล้งฉันมาฮะ แกจะขว้างลูกบาสใส่ฉันเหรอแกไม่ได้กินฉันหรอกบูลลี่บอกเลยนี่แกโดนปืนรังสีฉัน แกชอบบูลลี่คนอื่นแกต่างหากที่ต้องออกจากโรงเรียนแห่งนี้ไม่ใช่ฉันหรอก นี่บูลลี่แกโดนจัดการแบบง่ายดายนี่ยิงเข้าหน้าแกเฮ้ยบูลลี่ร้องไห้ <laughs> นี่แหละโอเคฉันดีใจ ฉันไม่ใช่คนที่ต้องหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วเพราะบูลลี่เขาได้ออกจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วโอ้ my god กองเชียร์สุดน่ารักของฉันโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ไม่ได้หนีจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะท่านผู้ชมคนที่หนีก็คือบูลลี่นะท่านผู้ชมเพื่อนที่คอยชอบแกล้งเราตลอดนะโอ้ไม่แกชอบแกล้งคนอื่นสรุปแกก็ได้เป็นคนออกจากโรงเรียนแห่งนี้เองโอเคนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ESCAPE SCHOOL BULLY Obby นะท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมก็ เราจัดการเพื่อนที่บูลลี่เราได้แล้วนะท่านผู้ชมนะโอเคก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะลิงก์อยู่ใต้คลิปโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอ้โหตัวละครผมมาเต้นอยู่นี่แล้วผมเพิ่งเห็นโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย